Quiere remedio pa' tu dolor. Nadie te lo hace mejor que yo. Oh. No, no. Que no se te apague la situación. Tú sabes que yo no te dejo plantado. Calmao, que yo voy en camino, amor. Calmao, que yo quiero contigo. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama, sin pijama, sin pijama. Si tú, así que dale pom, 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 ponle fuego a mi sazón, son, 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 son. Toca el piso con mi bom, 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 bom. Espero tu call, vete, dame el go. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้เราเปิดรายการกันแบบมุมใหม่ๆกันบ้างนี่นะครับ มุมแปลกๆ <laughs> เอาวันนี้ผมมีสิ่งภูมิใจนำเสนอนะครับ เป็นอะไหล่แต่งชิ้นใหม่นะครับ เป็นอะไหล่แต่งที่น่าสนใจสำหรับสาย sport racing นะครับ ตัวนี้เป็นอะไหล่แต่งที่เกี่ยวกับท่านั่งการขับขี่นะครับ นี่ปึ๊บโอ้ลงยาก <laughs> นี่ครับ ผมจะพาไปดูนะครับ เป็นอะไหล่แต่ง นี่เลย นี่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 คือตัวต่อพักเท้านะครับ ZX25R ตรงรุ่นนี่ ซูมดูใกล้อ่าตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ความหนา สิบมิลลิเมตรดูข้างบน ดูข้างบนหนาตึ๊บนะครับ สิบมิลลิเมตรนะครับ แข็งแรงทนทานมาก นี่อ่าเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เข้ารูปนะครับ ดูรูปลักษณ์สวยงามทีเดียว นี่นะครับ ช่วยให้ท่าทางการขับขี่ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ แล้วก็หลบจากขาที่เวลาเราจอดติดไฟแดงนะครับ ขาเราจะลงมาตรงนี้ปึ๊บเราก็หลบออกไปนี่ทำให้มันไม่เตะกับน่องเรานะครับ นี่อืมนี่ฝั่งเบรกนะครับ เรามาดูฝั่งเกียร์กันบ้างนะเพื่อนๆนี่ฝั่งเกียร์นะครับ ฝั่งเกียร์ก็จะเขียนเป็นโลโก้ Magnum Racing นะครับ เป็นสำนักแต่ง ZX25R โดยตรงอ่านี่ครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือนี่เป็นราว อันนี้คืออตัว Quick Shifter นะครับ ปกติจะต่อที่ตรงนี้ตัวนี้เราก็สร้างราวเกียร์ขึ้นมาเพิ่มอ่าเพราะว่ารองรับตัวพักเท้าที่ยื่นออกไปฝั่งนี้ เราก็ต้องมีราวเกียร์ต่อเพิ่มนะครับ นี่ งานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เข้ารูปดูเข้าร่องนะครับ นี่ดูนี่เป็นอันนี้เป็นเฟรมรถนะครับ เห็นไหมโค้งลงมานี่ แล้วก็โค้งนี่นี่เป็นโค้งรับนะครับ โค้งรับกับเฟรมดูสิ ดูสิ ดูระยะอ่าพอดีเลยนะครับ นี่ใส่พักเท้าก็ได้นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้มันจะทิ่มขึ้นมาอย่างนี้ เยื้องมาข้างหลังก็จริง แต่ว่าใส่พักเท้าหลังได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับสายซ้อนของเรานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูท่านั่งการขับขี่กันเลยครับ ว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับ ดู เวลาโค้งนะครับ นี่นี่นะ เนี่ยจากเดิมๆนะครับ ถ้าเป็นพักเท้าเดิมนะครับ ตัวน่องเนี่ยตัวพักเท้าตัวที่อยู่ตรงนี้ มันจะมาเตะที่มาเกี่ยวที่น่องเราเวลาเราเข็นรถ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการตกแต่งอะไรแต่งเพิ่มนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจอะไรแต่งชิ้นนี้นะครับ ตัวต่อพักเท้านะครับ ก็ เข้าไปดูชมสินค้านะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เข้าไปชมได้เลยครับเพจ Magnum Racing Shop นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลานะครับ สวัสดีครับ